แม่เป็นจังไดจ้า
บ่ต้องมาถามกูสูนตั้งคืน
เอาศูนย์หยังแม่
อันบอกให้มานวด นอนถ่าฮอด 3 ทุ่มกว่าก็บ่มา ไปนวดให้แต่ด็อกเตอร์
เอา
กูนี่บ่แม่นด็อกเตอร์ มึงก็เลยบ่อยากนวดให้ หาตาสีตาแสงใส่เจ้าของ
แม่
อันนั้นปัดว่านายอำเภอ คนธรรมดาเลยสิบ่ได้นวด ถ่าจนว่า 4 ทุ่ม บาดนี้มานวดก็มาพากูเว้า กาแฟก็กินจับเอาจับเอา บาดหมอเอ็นหนีแล้ว
มันเป็น
นอนบ่หลับฮอดแจ้ง มึงกินกาแฟ กูเป็นผู้ซื่นบาด
มันสิว่าซื่นจังไดล่ะแม่ ก็นั่งเว้ากันแว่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 อยู่เนาะแม่
มันสิว่าซื่น ของหัวว่าซั่น มันหมู่ 9 หมู่ 10 หัว มันก็ซื่นต่อไป
อันแรกถามแม่ ว่าอะไรอันนั้นไปหานวดแต่ให้ด็อกเตอร์ ผัดแม่นั่นแม่แม่ เขามาเอาหันเชิญให้แม่ไปรับเป็นด็อกเตอร์เนี่ย แม่คือจังทาใหญ่แท้สั่น
เอา มันบ่มีผู้เชิญดอก กูตั๋วมึงซื่อๆ เออ ไอ้สิมาหาเชิญกูก็เว้าใส่เจ้าของ เพราะมันมีสีสันซื่อๆ
โอ้ย แลก็เข้าใจนึกว่าเป็นเรื่องจริงซะนี่เลยเนี่ย
ตั๋วคนมันก็ตั๋วได้ดีปานนี้ก็
ตั๋วกับตั๋วพี่บ้าเลยหลงเสียอย่างจัง
บ่หลงเสีย บ่หลงเสียจังได๋ล่ะ มื้อนั้นมันลืมกินยามาแล้วเนี่ย
หัวแห้งแห้ง กูกะเสียมันไม่ถือกะซื่นบาด
เออ
แหล่ไปแล้วโสกันฮอดแจ้งบ่ได้นอนจัก
เฒ่าสองเฒ่า หมอนวดหนีไปนอนเลยแล้ว ผู้เฒ่าเลยซื่นติบาดนี้
ความรู้สึกเป็นจังไดแม่
ฮะ
ความรู้สึกเป็นจังไดแน่
มันกะซื่นน่ะแล้ว กินกาแฟกะนวด กินนวด กาแฟกะสิออกมาใส่แม่ พี่ก็แม่จังซื่นฮอดแจ้ง บ่ได้นอนจังนี้
มื้อนั้น มื้อคืนนั่นน่ะ กินเบิดต้องสามแก้วนี่ล่ะจ้า
ทั้งกินทั้งนวด นวดแล้วก็หัว หัวเตอหัวเตอ
เออ หัวสะอุกสะอุย
โสนั่นโสนี่มันก็ซื่นก็
เออ
ทั้งหลายต้องนวดให้เฮานอนหลับ มันจะ
แม่น
อันนี้มานวดให้ซื่น
เอาแม่ อย่าว่าจังซั่นจังซี่
มันก็ซื่นแต่แม่ได้พ่อก็ซื่นคือกัน
คันเว้าเรื่องนวดเด้อแม่ แหล่คือพ่อแม่ซี อยู่แถววัดบ้านแหล่นี่ล่ะ
เป็นหยัง
เพิ่นใส่แหล่ไปนวด เพิ่นเลี้ยงหมาหลายโต
แม่ชีก็นวดได้อยู่ติ มึงเป็นผู้ชาย
เอ้า แหล่เป็นผู้หญิงแม่แม่ เพิ่นเลี้ยงหมาไว้หลายโตแม่ บัดนี้หมามันติดเชื้อเดือนนี้
เออ
เพิ่นก็เลยให้กัน เพิ่นน่ะมา อันให้เขาเจ้ามาฉีดยากันนั่น เคี้ยวกันเชื้อให้ มันมีตัวหนึ่ง
ทำหมันให้มัน
แม่น ทำหมันแล้วก็ยังเฮิงคือเก่าอยู่ เคี้ยวคือเก่าอยู่
เออ
พาสิว่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเด้อ ว่าซั่น แม่ไปดีก่อน ว่าซั่น แม่ว่าหยัง ว่าซั่น ยาหม่อง ว่าซั่นว่า เอามาหยัง ไว้ กระซังอีหานี่จะแม่นมันรอให้หมามากัดกันจ้าว่าซั่นว่าอีหยังใดแม่หมาตัวนี้แล้วขีดเฮ็ดมันให้มันแล้วว่าซั่นมันก็รอให้พวกหมามากัดกันอยู่นี่เจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้ายามองนี่ล่ะถ้าอีปิมันว่าซั่นว่า
เออ
ถ้าพยามวนมาจากเอาไฟจูดหีแมว
เอา
ว่ามันออกลูกดู
มันมีเหตุติแม่
เอาไฟจูดหีแมวห้องจ้า จ้าจ้า เป็นตะควนควนตัวไม่ขนมันตัวสิเบิด
อันนั้น
แล่นเงี้ยแก่เงี้ยแก่หนีแมว
อันนั้นบ่ห้องธรรมดาดิแม่มันละเต็มดัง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 สิคือได้ครบนี่แม่แม่
มันแสบมันออกหอนเอาเราสิบ่ผิดอาบัติ
เออ
เราสิบ่ผิดอาบัติ
บ่ผิดอาบัติดอกแม่สารว่าต่อยมันซื่อๆเราบ่ได้ต่อยกล้วยเนื้อเราต่อยหีแม่
เออ
โอ้ย เราก็บวชอยู่เนาะเป็นแม่ชีอยู่เนาะสิผิดอาบัติเขาเห็นให้แมวปวดเจ็บ
เอา มันต่อยกันเพศเดียวกันกับของมันสิผิดติ
เราคือบ่ส่วนมันบวชนำเรา
ฮะ
คือบ่ส่วนมันบวช
เราก็จักสิจังใดอยู่เนาะ
ส่วนแมวบวชนำก็บ่เป็น มันจังสิบ่ได้ไปหาตัวผู้ เราบ่บอกเรา
แล้ว บอกว่าจังใดแม่
คุณแม่ส่วนแมวบวชนำก็ว่า จังสิบ่ได้ ฉีดยาให้มันก็ว่า
เออ
โอ้ยฉันบอกจังสั่นแหลกสิบ่ได้พาแมวอยู่เฮียนมาบวชน้ำลายสติ
นั่นละเอาแมวมึงไปบวชโลดมันจังสิบ่ได้ลูก
แม่นโอสวานะแม่
เออ
โอ้ยฉันบอกยังสั่นแหลก
ซื้อชุดขาวมาเลยมื้ออื่น
นั่นแหละโทรศัพท์ไปบอกผัว ที่ขออนุญาตผัวกัน
ตัดชุดขาวให้มันเลย
เตี้ย
เออคันมึงบวชทั้งคนได้ผลกูก็สิบวชซุ่มอยู่นี่
บวชคือกัน
เออบวชแมวมูอยู่นี่สี่ขั้วหลังบ้านบวชให้มันทั้งแม่ทั้งลูกเบิด
บอก โอ้ยบอกนะแม่เจ้าแม่
ตัดกางเกง
เจ้าแม่แหลกจะว่าปวดจ้อเหี่ยว
ตัดกางเกงสั้นในให้มันนุ่งไว้ก่อนบัดนี้ก็ใส่
เอา แม่ ก็ได้ใส่เสื้อใส่กางเกงในอยู่ติแม่
ขาว เอามันนุ่งชุดขาวมันสิบวชเนาะรับรองว่าบ่ได้เสริมจักเที่ย
อ๋อ ติ